สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ Love Novel Channel by นุชพร้อมกับนิยายรักโรแมนติกโรมานเรื่องร้อนรักแรงปรารถนา ep สอง อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าใช่แล้วก็ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ Vision Advertising เป็นบริษัทโฆษณาขนาดกลาง แต่ผลงานแต่ละชิ้นของบริษัทที่ออกสู่สายตาประชาชนนั้นไม่ธรรมดา นั่นก็เป็นเพราะครีเอทีฟของบริษัทนี้ ตระหนักถึงความต้องการของลูกค้า และสามารถสื่อทุกอย่างออกมาได้อย่างชัดเจน โดนใจทั้งลูกค้าและกลุ่มเป้าหมายที่เขาต้องการ ดูได้จากรางวัลที่บริษัทได้รับล้วนแล้วแต่เป็นรางวัลที่ได้มาจากการสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพทั้งสิ้น จึงทำให้บริษัทนี้เป็นที่ยอมรับในวงการโฆษณา ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่บริษัทโฆษณายักษ์ใหญ่ก็ตามที วีนัส สาวสวยมากความสามารถที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงก็ทำงานอยู่ที่นี่ นอกจากความสามารถแล้ว เธอยังเป็นคนสวยชนิดที่หาตัวจับยาก ใครที่ได้พบเห็นเธอ ต่างก็ต้องเหลียวกลับมามองอีกครั้ง และไม่สามารถละสายตาไปจากเธอได้ง่ายนัก ไม่เว้นแม้แต่เพศเดียวกัน เธอมีตำแหน่งเป็นครีเอทีฟมือหนึ่งของบริษัท และสามารถสร้างชื่อเสียงโด่งดังด้วยวัยเพียง ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น ในวงการโฆษณาจะรู้จักวีนัสกันเป็นอย่างดี และต่างก็ยอมรับในความสามารถของเธอ ที่สำคัญอยากที่จะได้เธอไปร่วมงานด้วย แต่เธอเลือกที่จะทำงานอยู่ที่บริษัทนี้ สาเหตุก็เพราะบอสใหญ่ของบริษัทได้ให้โอกาสผู้หญิงโนเนมคนหนึ่ง ซึ่งไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำงานด้านนี้มาก่อนได้ร่วมงานด้วย และได้มอบหมายให้เธอรับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ของบริษัท ซึ่งในตอนนั้นใครๆต่างก็คัดค้าน แต่คุณนัทก็ยังคงยืนยันที่จะให้วีนัสรับผิดชอบงานนี้ เพราะเขาเห็นแววว่าเด็กคนนี้ทำได้ นับได้ว่าเป็นงานที่ท้าทายความสามารถของหญิงสาว และเธอก็ไม่ทำให้บอสใหญ่ผิดหวัง จากนั้นเป็นต้นมา เธอได้รับความไว้วางใจจากบอสใหญ่ ให้รับผิดชอบโปรเจกต์สำคัญของบริษัท ลูกค้าส่วนใหญ่ก็พึงพอใจกับผลงานของเธอเช่นกัน วันนี้วีนัสต้องเข้าออฟฟิศแต่เช้า ต่างไปจากทุกวัน เพราะบอสเรียกพบด่วน เกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ โดยปกติแล้ว งานของเธอจะต้องใช้เวลาอยู่นอกออฟฟิศเป็นส่วนใหญ่ สวัสดีค่ะพี่วี วันนี้มีงานด่วนเหรอคะ พี่วีถึงเข้าออฟฟิศแต่เช้าเลย หรือดี โอเปอเรเตอร์สาวสวยเสียงหวานประจำออฟฟิศทักทายหญิงสาวด้วยรอยยิ้ม วีนัสยิ้มให้สาวรุ่นน้องก่อนตอบกลับไป บอสนะสิ โทรไปเรียกให้พี่มาพบแต่เช้า ไม่รู้มีเรื่องด่วนอะไร ว่าแต่ฤดีรู้ไหมว่าบอสมาหรือยัง มาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ และสั่งฤดีไว้ว่า ถ้าพี่วีมาถึงให้รีบเข้าไปพบได้ทันทีเลยค่ะ ขอบใจจ้ะ ว่าแล้ววีนัสก็เดินตรงไปยังห้องบอสซึ่งเป็นเจ้าของบริษัท เธอเคาะประตู สักครู่ก็ได้ยินเสียงของบอสหรือคุณนัทหนุ่มใหญ่ใจดีวัยเกือบห้าสิบปีดังออกมา เชิญครับ อรุณสวัสดิ์ค่ะบอส เรียกวีมาพบแต่เช้า มีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่าคะ อรุณสวัสดิ์เช่นกันครับคุณวี นั่งก่อนสิ เราจะได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ผมต้องเรียกคุณเข้ามาพบแต่เช้าแบบนี้ เขาทักทายอย่างเป็นกันเองกับลูกน้องสาวคนสนิท เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายนั่งลงตรงหน้าเรียบร้อยแล้ว จึงได้เริ่มคุยเรื่องงานทันที ทางบริษัทผลิตครีมบำรุงผิวยี่ห้อดังรายใหญ่รายหนึ่ง ที่ส่งออกสู่ตลาดต่างประเทศ มีแผนงานที่จะจัดทำโฆษณาตัวใหม่ เขาอยากจะทำโฆษณาเพื่อโปรโมทผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงผิวสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะ และงานนี้ลูกค้าเจาะจงมาว่า อยากจะให้คุณเป็นคนรับผิดชอบเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ทั้งหมด เพราะว่าลูกค้าได้ยินชื่อเสียงของคุณมานาน และคิดว่าคุณสามารถดำเนินการให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ยาก ซึ่งผมก็เห็นด้วยกับเขา บอสกล่าวชมหญิงสาวด้วยรอยยิ้มที่ภาคภูมิใจในตัวลูกน้องเป็นอย่างมาก ลูกค้าเป็นคนระบุให้วีรับผิดชอบโปรเจกต์นี้เองเลยเหรอคะ วีนัสถามด้วยความแปลกใจ ใช่ เพราะว่าเขาเคยเห็นผลงานที่คุณทำออกมา และผลงานของคุณหลายชิ้นก็ประสบความสำเร็จ เขาก็เลยระบุชื่อคุณให้เป็นคนรับผิดชอบโปรเจกต์นี้ คุณไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม ไม่มีปัญหาค่ะ วียินดีและเต็มใจที่จะทำงานนี้ วีจะตั้งใจทำงานชิ้นนี้อย่างสุดความสามารถเลยค่ะ วีนัสยิ้มอย่างมั่นใจ และดีใจที่ลูกค้าและเจ้านายเชื่อใจและไว้ใจเธอ ผมมั่นใจว่าคุณต้องทำได้ แต่งานโฆษณาชิ้นนี้จะแตกต่างจากโฆษณาชิ้นอื่น ตรงที่จะมีนักร้องยอดนิยมชื่อดังของเอเชียมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ ที่จริงก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะคุณเองก็เคยร่วมงานกับนักร้องและนักแสดงยอดนิยมจากต่างประเทศมาบ้างแล้ว ใครเหรอคะ ที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ของงานนี้ คุณรู้จักวงบลูสกายไหม พอได้ยินคำว่าวงบลูสกายเท่านั้นทำให้วีนัสถึงกับอึ้งไป เพราะเธอเองก็เคยได้ยินกิตติศัพท์ของทั้งตัวศิลปิน และต้นสังกัดของพวกเขามาบ้าง หลายคนที่เคยร่วมงานกับพวกเขาเคยบอกเล่าให้เธอฟังถึงความเรื่องมากของตัวศิลปิน และความเขี้ยวของต้นสังกัดของพวกเขา แต่ทุกคนต่างก็ให้การยอมรับในความสามารถของพวกเขาเช่นกัน ในเวลาทำงาน ศิลปินทั้งสองคนจะแสดงความเป็นมืออาชีพให้ได้เห็นเด่นชัด ทำให้หลายบริษัทอยากที่จะได้พวกเขามาร่วมงานด้วย เป็นพวกเขาจริงๆ เธอคิดในใจและนิ่งไปนาน จนคุณนัทต้องโบกมือผ่านหน้าเธอไปมา และร้องเรียกชื่อเธออีกครั้ง วีนัส คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เปล่าค่ะ วีไม่ได้เป็นอะไร วงบลูสกาย วีก็พอจะรู้จักค่ะ แต่จำหน้าพวกเขาได้ไม่ค่อยแน่ชัดนัก พวกเขากำลังมีชื่อเสียงโด่งดังมากในขณะนี้ และค่าตัวก็แพงมากเช่นกัน ว่าแต่สมาชิกคนไหนของวงบลูสกายคะ ที่ลูกค้าระบุให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ในโฆษณาชิ้นนี้ ที่ต้องถามแบบนี้ก็เพราะว่าวงบลูสกายมีสมาชิกสองคน โซจองมิน หนุ่มที่มีความสามารถพิเศษในการแรปและการเต้นฮิปฮอป คุณพอจะรู้จักใช่ไหม รู้จักค่ะ เขาเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วเอเชีย ถ้าวีไม่รู้จักก็ไม่อินเทรนด์สิคะบอส อีกประมาณวันสองวัน จะมีทีมงานจากบริษัทของลูกค้าเข้ามาคุยรายละเอียดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง ผมจะแจ้งให้คุณทราบในวันพรุ่งนี้ ว่าคุณจะได้เจอกับพวกเขาตอนกี่โมง บอสคะ แล้วงานที่วีรับผิดชอบอยู่ตอนนี้ล่ะคะ มีอยู่สองโปรเจกต์ จะให้วีทำยังไงดีคะ เจ้านายของเธอนิ่งคิดสักครู่ ให้ในนบผู้ช่วยของคุณทำไปก็แล้วกัน ถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้มาปรึกษาคุณอีกที ได้ค่ะ วีขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ เธอกล่าวก่อนที่จะเดินไปที่ประตู ผมขอฝากงานโฆษณาชิ้นนี้ด้วยนะคะคุณวี ไม่ต้องห่วงค่ะคุณนัท วีจะทำให้ดีที่สุดค่ะ หญิงสาวกล่าวก่อนจะเดินออกจากห้องไป เธอเดินมานั่งที่โต๊ะทำงานของตนเอง และก็ต้องเจอกับนายนบ ลูกน้องมือขวาคนสนิทตัวแสบ ที่พอเห็นเธอ ก็รีบไถเก้าอี้ทำงานของตัวเองเข้ามาใกล้เก้าอี้ทำงานที่หญิงสาวนั่งอยู่ พร้อมกับเสนอหน้าเข้ามาแซว ไงพี่วี นายเรียกไปด่าแต่เช้าแบบนี้เลยเหรอ นบ ถ้านายไม่อยากเจ็บตัวแล้วก็หุบปากไปเลย ว่างมากหรือไง ถึงได้มาพูดจากวนประสาทพี่แต่เช้าแบบนี้ คนยิ่งง่วงๆอยู่ด้วย กาแฟสักแก้วไหมพี่วี เดี๋ยวจัดให้ ก็ดีเหมือนกัน ขอกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล บีบมะนาวใส่มาให้ด้วยนะ หลังจากที่เธอดื่มกาแฟเรียบร้อยแล้ว วีนัสก็เรียกนบมารับงานสองโปรเจกต์ที่เธอรับผิดชอบอยู่ พร้อมกับบีฟงานคร่าวๆให้ฟัง ซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะปกตินบก็เป็นผู้ช่วยของเธออยู่แล้ว ดังนั้นเขาจึงรับรู้เรื่องราวของสองโปรเจกต์ดังกล่าวมาบ้าง เพียงแต่เขาไม่ได้เป็นคนคุมเต็มตัว แต่เป็นเพียงผู้ช่วยคนสำคัญของวีนัสเท่านั้น หลังจากฟังจบ นบก็ถามขึ้นมาด้วยความข้องใจ พี่วีเอางานของตัวเองให้ผมทำ แล้วตัวพี่วีจะไปทำงานอะไร นายไม่รู้สักเรื่องจะได้ไหม แต่ในที่สุดวีนัสก็ยอมตอบคำถามผู้ช่วยมือขวาของเธอให้หายข้องใจ คุณนัทให้พี่ไปรับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ของบริษัทครีมบำรุงผิวยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่ง เขาจะทำโฆษณาตัวใหม่ โดยระบุให้ศิลปินจากเกาหลีมาเป็นพรีเซนเตอร์ในโฆษณาชิ้นนี้ ศิลปินจากเกาหลี ใครเหรอพี่วี โซจองมิน พี่วีหมายถึงโซจองมิน หนึ่งในสมาชิกวงบลูสกายที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วเอเชียน่ะเหรอ ใช่ คนเดียวกันนั่นแหละ งานยักษ์เลยนะ แต่พี่วีสักอย่างสบายอยู่แล้ว งานนี้มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนบเอ้ย วีนัสบ่นกับตัวเอง ก่อนจะหันไปรับโทรศัพท์ของลูกค้า ที่มอบหมายให้เธอทำโปรเจกต์ใหม่ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะ คุยกันอยู่สักพักจึงวางสาย จากนั้นก็เริ่มลงมือคิดคอนเซ็ปต์คร่าวๆตามที่ลูกค้าต้องการ สองอาทิตย์ต่อมา วีนัสเดินทางไปพบลูกค้าที่บริษัทผลิตครีมบำรุงผิวยี่ห้อดัง ที่มาจ้างให้บริษัทของเธอ ผลิตโฆษณาตัวใหม่ หญิงสาวเดินเข้าไปในบริษัทด้วยแฟ้มงาน และอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ประกอบการอธิบายงานให้ลูกค้าฟัง ตามที่ได้นัดหมายไว้ล่วงหน้า บรรยากาศภายในบริษัทของลูกค้าก็เหมือนกับออฟฟิศอื่นทั่วไป เสียงโทรศัพท์ดังเข้ามาไม่ขาดสาย พร้อมกับเสียงผู้คนคุยกันจอแจแต่เช้า วีนัสรีบเดินตรงไปที่เคาน์เตอร์พนักงานต้อนรับ พร้อมกับแนะนำตัวเอง สวัสดีค่ะ วีนัสจากบริษัท Vision Advertising ค่ะ คุณวีนัสจะมาประชุมเรื่องโฆษณาตัวใหม่ใช่ไหมคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ หญิงสาวเดินตามพนักงานต้อนรับเข้ามานั่งรอในห้องประชุม ซึ่งเพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์สำนักงานอันทันสมัย ไม่นานนะ คุณวิวพนักงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้ก็เข้ามาคุยกับเธอ และบอกให้เธอรอสักครู่ เพราะพรีเซนเตอร์ของโฆษณาชิ้นนี้ยังเดินทางมาไม่ถึง วันนี้หญิงสาวจะได้พบกับพรีเซนเตอร์หนุ่ม และผู้จัดการส่วนตัวของเขา สาเหตุก็เพราะโซจองมินอยากจะมีส่วนร่วมในโฆษณาชิ้นนี้ด้วยตัวเอง ครึ่งชั่วโมงผ่านไป ก็ยังไม่มีวี่แววว่าในโซจองมินจะมาปรากฏตัวสักทีทำให้หญิงสาวรู้สึกหงุดหงิดกับการเป็นคนที่ไม่ตรงต่อเวลาของเขา แล้วอย่างนี้จะร่วมงานกันได้อย่างตลอดรอดฝั่งเหรอ เจอกันครั้งแรกก็ให้ผู้หญิงมานั่งรอซะแล้ว ช่างเป็นผู้ชายที่แย่จริงๆ และแล้วชายหนุ่มกับผู้จัดการส่วนตัวก็มาถึงห้องประชุม จองมินอยู่ในชุดสบายๆ เขาสวมใส่เสื้อยืดสีฟ้า สวมทับด้วยแจ็คเก็ตสีขาว และกางเกงยีนสีซีด พร้อมด้วยแว่นตาสีชาสุดเท่ และทันทีที่เขาเห็นวีนัส เขาก็จำเธอได้ ความสวยของเธอสะดุดตาเขาเหมือนเช่นเคย ที่เขาสนใจเธอ เพราะเธอช่างเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม และมีบุคลิกที่โฉบเฉี่ยว แถมยังมีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าเกือบจะตลอดเวลา รอยยิ้มของเธอทำให้โลกนี้ดูสดใส และเพลย์บอยหนุ่มอย่างเขาที่ขึ้นชื่อเรื่องความเจ้าชู้ และมีฉายาคาสโนวาตัวพ่อต่อท้าย มีหรือที่จะปล่อยให้เธอหลุดมือไป เมื่อวีนัสหันไปเห็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ที่ทำให้เธอต้องเสียเวลามานั่งรอเป็นครึ่งค่อนชั่วโมงนั้น ก็ต้องถึงกับอึ้ง นี่นายเองเหรอ หญิงสาวพูดพร้อมกับชี้หน้าเขา และนั่นก็สร้างความงุนงงให้กับผู้จัดการส่วนตัวของศิลปิน รวมไปถึงพนักงานของบริษัทที่จ้างเธอมาทำงานนี้ได้ไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อได้ยินคำพูดของคุณวิว ซึ่งเป็นตัวแทนของบริษัทครีมบำรุงผิวทำให้วีนัสรู้สึกตัว เปล่าค่ะ วีคงจำคนผิด ที่ต้องพูดแบบนี้เพราะตัวชายหนุ่มเองก็ไม่ได้แสดงท่าทีว่าเคยพบเธอมาก่อน หรือว่าเขาจะจำไม่ได้ แต่ถึงอย่างไรก็ต้องพักเรื่องที่เธอสงสัยไว้ก่อน เพราะเรื่องงานสำคัญกว่า หลังจากที่มีการแนะนำตัวกันเป็นที่เรียบร้อย วีนัสก็เริ่มนำเสนอผลงานที่เธอเตรียมมา จองมินนั่งฟังเธอนำเสนอโปรเจกต์โฆษณาชิ้นนี้อย่างไม่ค่อยจะมีสมาธิมากนัก สาเหตุก็เป็นเพราะเขามัวแต่เฝ้ามองหน้าเธอ ดูเหมือนเขาจะหลงไหลดวงตาหวานซึ้งคู่นี้ของเธอซะแล้ว หรือไม่ก็ริมฝีปากบางสีชมพูละเลื่อ ที่ช่างจำนันจา และอาจรวมไปถึงพวงแก้มเนียนใสอมชมพูนั่นด้วย แต่หลังจากที่ฟังเธอพูดจบ ชายหนุ่มก็กล่าวตำหนิเธออย่างไม่ไว้หน้า เกี่ยวกับโปรเจกต์ที่เธอนำมาเสนอในวันนี้ว่ามันไม่ได้เรื่อง และหันไปพูดกับตัวแทนของบริษัท ที่ติดต่อให้เขามาเป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าตัวนี้ ไหนพวกคุณบอกว่าคนที่จะมารับผิดชอบงานนี้ เป็นคนเก่งที่มีฝีมือหาตัวจับยากของวงการโฆษณายังไงล่ะครับ เขาทำได้แค่นี้เองเหรอ จองมินพูดด้วยมาดกวนๆในแบบฉบับของเขา เมื่อหญิงสาวฟังจบ เธอก็พยายามข่มอารมณ์โกรธที่เขาพูดจาดูถูกผลงานของเธอ ทั้งที่ไม่มีความรู้ทางด้านนี้มาก่อนเลย ถ้าคุณไม่เห็นด้วยกับโปรเจกต์ที่ฉันนำเสนอไป คุณอยากที่จะให้แก้ไขตรงไหนคะ วีนัสกล่าวขึ้นในที่สุด ไม่ใช่แก้ไข แต่ว่าคุณต้องไปทำมาใหม่ ผลงานที่คุณนำมาเสนอในวันนี้มันไม่ได้เรื่องเอาซะเลย คุณเรียกมันว่าผลงานได้ยังไงกัน แล้วบอกว่าเป็นมืออาชีพ เขาวิจารณ์งานของเธออย่างไม่เกรงใจ ถ้าคุณคิดว่างานที่ฉันนำเสนอไปนั้นมันไม่ได้เรื่อง ไม่มีความเป็นมืออาชีพ คุณช่วยบอกฉันได้ไหมคะ ว่ามืออาชีพในความคิดของคุณ มันจะต้องเป็นยังไง ที่สำคัญงานแบบไหนที่คุณต้องการ วีนัสพูดด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด ไม่เคยมีใคร วิพากษ์วิจารณ์งานของเธออย่างไม่ไว้หน้าแบบนี้มาก่อนเลย จองมินหัวเราะก่อนที่จะตอบ นั่นมันเป็นหน้าที่ของคุณ ไม่ใช่หน้าที่ผม ก็คุณเป็นครีเอทีฟไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมถึงมาย้อนถามผมแบบนี้ ก็คุณเป็นคนที่วิจารณ์งานของฉันว่ามันไม่ได้เรื่อง ไม่มีความเป็นมืออาชีพ ก็มันจริงไหมล่ะ เขาโต้ตอบหญิงสาวกลับไปทันที วีนัสโกรธมาก ทำให้เธอพูดกับเขาอย่างไม่ไว้หน้า คุณจองมิน ในเมื่อคุณเป็นพรีเซนเตอร์ คุณก็ควรที่จะทำหน้าที่ในส่วนของคุณ สำหรับหน้าที่อื่น ฉันจะเป็นคนจัดการเอง แต่ไหนๆคุณก็ว่าผลงานของฉันมันห่วย ไม่มีความเป็นมืออาชีพ ถ้าอย่างนั้นก็เชิญคุณไปจ้างมืออาชีพที่คุณถูกใจมาทำหน้าที่นี้แทนฉันก็แล้วกัน ฉันไม่ทำแล้ว เธอเชิดหน้าตอบเขากลับไปอย่างถือดี วีนัสลงมือเก็บของที่นำติดตัวมาด้วย และหันไปพูดกับตัวแทนของบริษัทที่นั่งอยู่ในที่ประชุมด้วยเช่นกัน ขอโทษนะคะคุณวิว วีขอตัวก่อนค่ะ แต่ก่อนที่เธอจะเดินออกไปจากห้องประชุม วีนัสได้หันไปบอกกับชายหนุ่มที่วิจารณ์ผลงานของเธอแบบสาดเสียเทเสีย ตั้งแต่ยังไม่ทันได้ลงมือทำ ลาก่อนค่ะ และหวังว่าเราคงจะไม่ต้องพบกันอีก จากนั้นก็เดินจากไป ด้วยความไม่พอใจเป็นอย่างมาก เราต้องได้พบกันอีกแน่ จองมินบอกกับตัวเองพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ หลังจากที่ยองซูนั่งฟังมานาน ก็เอ่ยปากถามจองมินตรงๆ วันนี้นายเป็นอะไร ไปกินลังแตนที่ไหนมา ถึงได้ไปต่อว่าวิจารณ์งานของคุณวีนัสแบบนั้น ฉันไม่เห็นว่าผลงานของเธอจะใช้ไม่ได้ตรงไหน หรือว่านายเคยรู้จักกับเธอมาก่อน ไม่น่าเป็นไปได้ นายจะไปทำความรู้จักกับเธอตอนไหน จองมินไม่ได้สนใจที่จะฟังในสิ่งที่พี่ยองซูผู้จัดการส่วนตัวพูด แต่เขากลับพูดขึ้นมาลอยๆ สวย ฝีปากกล้า แบบนี้สิถึงจะน่าสนใจ ฮะ นายอย่าบอกฉันนะว่าที่นายไปวิจารณ์งานของคุณวีนัสแบบเสียหายหาย ทั้งที่นายเองก็ไม่เคยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการจัดทำโฆษณามาก่อน นั่นเป็นเพราะว่านายรู้สึกชอบเธอ ถ้าผมตอบว่าใช่ แล้วมันจะเป็นยังไง ยองซูฟังแล้วก็อยากที่จะถอนหายใจออกมาดังๆ นายไม่คิดว่ามันจะไวไฟไปหน่อยเหรอ ชอบเขา แต่ไปตำหนิผลงานของเขา เป็นการแสดงความรักในรูปแบบที่แปลกประหลาดไปหน่อยไหม แล้วที่นี่จะทำยังไงกันต่อ จะไปหาครีเอทีฟที่ไหนมารับผิดชอบโปรเจกต์นี้ จองมินไม่สนใจคำพูดของพี่ยองซูอีกเช่นเคย เขาหันไปพูดกับตัวแทนของบริษัทที่จ้างเขามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ เขามารู้ชื่อของเธอทีหลังว่าเธอชื่อวิว ผมต้องการให้วีนัสเป็นคนทำโปรเจกต์นี้ต่อไป รบกวนคุณช่วยติดต่อแจ้งไปที่หัวหน้าของเธอด้วยนะครับ ฝากบอกว่าผมต้องการที่จะให้เธอเป็นคนรับผิดชอบโปรเจกต์นี้ทั้งหมด ขอบคุณครับ พูดจบก็หันไปบอกพี่ยองซู เรากลับที่พักกันเถอะพี่ยองซู จองมินหันไปยิ้มพร้อมกับก้มหัวเล็กน้อยให้กับคุณวิว ก่อนจะเดินออกจากห้องประชุมตามด้วยยองซูผู้จัดการส่วนตัวของเขา หลังจากที่วีนัสเดินออกมาจากบริษัทของลูกค้า เธอก็โทรศัพท์ไปหาคุณนัทเพื่อที่จะแจ้งเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้เขาทราบ บอสคะ นี่วีเองนะคะ คุณวีว่าไง พรีเซนต์งานเป็นยังไงบ้าง ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม ก็นี่แหละค่ะคือสาเหตุที่ทำให้วีโทรมาหาบอส วีจะไม่ทำงานนี้แล้วนะคะ วีจะไม่ทนทำงานกับนายขี้แอ๊กเป็นเด็ดขาด วีนัสบอกเจ้านายของตัวเองด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดไม่หาย นัทรับฟังลูกน้องของเขาด้วยความงุนงงจับต้นชนปลายไม่ถูก ปกติแล้วหญิงสาวไม่ใช่คนแบบนี้ ถึงเธอจะเป็นคนใจร้อน แต่เธอไม่ใช่คนที่จะใช้อารมณ์ในการทำงาน เขาได้แต่บอกเธอให้ใจเย็นๆ มีอะไรให้กลับมาคุยกันที่บริษัทก่อน อย่าเพิ่งร้อนใจแต่เธอปฏิเสธ บ่ายนี้วีจะไม่เข้าบริษัทนะคะ แล้วพรุ่งนี้วีจะเข้าไปรายงานให้บอสทราบเรื่องราวทั้งหมดค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเธอก็วางสาย สร้างความงุนงงให้กับคุณนัทบอสใหญ่ของเธอไม่ใช่น้อย หลังจากที่วีนัสวางสาย เธอก็ใช้เวลาตลอดบ่าย ให้หมดไปกับการเดินเล่นบนถนนใจกลางเมือง ซึ่งเป็นที่ตั้งของห้างสรรพสินค้าชื่อดัง ก่อนที่จะแวะเข้าไปดูหนังเพียงคนเดียวในห้างสรรพสินค้าแห่งนั้น เป็นการแก้เซ็งกับเหตุการณ์ที่เธอเจอมาเมื่อเช้านี้ บ้าที่สุดเลยในจองมิน นายมีสิทธิ์อะไรมาวิจารณ์งานของฉันว่ามันไม่ได้เรื่อง หวังว่าฉันคงจะไม่ต้องเจอเจอกับคนอย่างนายอีกเลยตลอดทั้งชาติ เมื่อหญิงสาวดูหนังจบ เธอก็โทรศัพท์ไปชวนนบผู้ช่วยมือขวาออกมาเที่ยวผับหรูชื่อดังย่านสุขุมวิท วีนัสเรียกลูกน้อง เมื่อมองเห็นเขาเดินเข้ามาในผับ นบทางนี้ วันศุกร์คนเยอะเป็นบ้า หนุ่มรุ่นน้องเดินมานั่งตรงข้าม จะดื่มอะไรก็สั่งนะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง นบหันไปสั่งเครื่องดื่มที่เขาต้องการ แล้วก็หันมานั่งจ้องหน้าวีนัส จ้องหน้าพี่ทำไม ก็พี่วีนะสิ วันนี้ดูแปลกๆอยู่นะ ที่ชวนผมมาดื่ม ปกติพี่วีไม่ค่อยจะชอบเที่ยวในสถานที่แบบนี้ไม่ใช่เหรอ วันนี้มันเซ็ง เพราะเจอแต่คนน่าเบื่อ เธอตอบ หลังจากนั้นก็หันไปดื่มเครื่องดื่มของตนเอง จริงสิพี่วี งานวันนี้เป็นไงบ้าง เรียบร้อยดีใช่ไหม ผมไม่น่าถามคำถามนี้กับพี่เลยนะ ฝีมือพี่วีสิอย่าง อย่าพูดเรื่องนี้ได้ไหม ออกไปเต้นรำกันดีกว่า เธอหันไปชวน เธอหันไปชวนหนุ่มรุ่นน้อง แต่เขากลับส่ายหน้าปฏิเสธ พี่วีก็รู้ผมไม่ชอบออกไปเต้นแรงเต้นกา ผมขอนั่งดื่มตรงนี้ดีกว่า ตามใจเธอ ฉันออกไปเต้นคนเดียวก็ได้ ตลอดเวลาที่วีนัสออกไปวาดลวดลายการเต้นอยู่นั้น กลับมีชายหนุ่มอีกคนนั่งมองเธออย่างไม่วางตา ยองซูสะกิดจองมินให้ดูสาวที่เต้นอยู่ที่ฟลอร์อย่างสนุกสนาน ว่าจะใช่คนเดียวกับวีนัสหรือไม่ เขาเพ่งสายตามองไปยังทิศทางที่พี่ยองซูบอกก่อนจะตอบ ใช่ เต้นเก่งเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมมา พูดจบก็เดินตรงไปเต้นใกล้ๆวีนัส เขาเต้นแบบถึงเนื้อถึงตัว ตอนแรกเธอเองก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะคิดว่าคืนนี้คนเยอะ ก็เลยมีการชนกันบ้าง แต่เอ๊ะ ทำไมถึงชนบ่อยขนาดนี้ ทำให้วีนัสหันกลับไปมอง และเธอก็พบจองมินเข้าพอดี ยังไม่ทันที่จะได้พูดอะไร ดีเจก็เปลี่ยนจังหวะของเพลงมาเป็นจังหวะสโลว์ ชายหนุ่มใช้ความไวดึงตัวเธอเข้ามาเต้นคู่กับเขาอย่างแนบชิด ชนิดที่ไม่เปิดโอกาสให้เธอได้ปฏิเสธ นี่คุณทำอะไร ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ เขาพูดกับเธอด้วยรอยยิ้ม ในตาของเขาแพรวพราว จะเต้นรำไง ไม่เห็นต้องถามเลย นอกจากเขาจะไม่ปล่อยเธอแล้ว เขายังกอดเธอซะแน่น ไม่ให้เธอดิ้นหลุดไปได้อีกด้วย ฉันบอกให้ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ วีนัสพูดออกมาด้วยความโกรธ ผมไม่ปล่อย เมื่อหญิงสาวได้ยินเช่นนั้น ก็เหยียบเท้าของเขาอย่างแรงทำให้เขาสะดุ้ง ปล่อยมือจากเอวของเธอ วีนัสรีบเดินกลับไปนั่งที่โต๊ะตามเดิม เมื่อกลับไปที่โต๊ะ นกบอกกับเธอว่าเขาขอตัวกลับก่อน เพราะแฟนของเขาโทรมาบอกว่าไม่ค่อยสบาย อีกทั้งยังชักชวนให้เธอกลับพร้อมกัน แต่หญิงสาวปฏิเสธ นายกลับไปก่อนแล้วกัน พี่จะขออยู่ต่ออีกหน่อย อีกสักพักก็จะกลับเหมือนกัน แล้วเจอกันที่บริษัท ผมขอตัวก่อนนะครับ พี่วีเองก็เหมือนกัน อย่าดื่มให้มากนะเพราะพี่ดื่มไม่เก่งและเมาง่าย กลับบ้านดีๆนะครับ ระวังตัวด้วย มีอะไรก็โทรหาผมนะ อืม นายไม่ต้องห่วง พี่จะระวังตัว เธอนั่งดื่มคนเดียวด้วยความเซ็ง ในขณะที่จองมินก็เดินขากระเพกกลับมาที่โต๊ะ ยองซูหัวเราะท่าเดินของจองมิน นั่นไปโดนใครทำอะไรมาล่ะ ถึงได้เดินกระเพกกลับมาแบบนี้ จะฝีมือใคร ถ้าไม่ใช่วีนะสาวสวยฝีปากกล้าคนนั้น พิษสงเยอะจริง ดี แบบนี้ค่อยน่าสนใจหน่อย จากนั้นพวกเขาก็ดื่มกันต่อ แต่จองมินยังคงมองไปที่วีนัสไม่วางตา เพราะตอนนี้เธอนั่งดื่มอยู่เพียงลำพัง และท่าทางของเธอก็คงจะเริ่มเมาแล้ว แถมยังมีผู้ชายมาเกาะแกะแทะโลมเธออีกด้วย เห็นดังนั้น เขาก็หันไปบอกพี่ยองซูให้รีบชำระเงิน รวมโต๊ะของวีนัสด้วย และให้ไปเตรียมรถไว้ เดี๋ยวเขาจะตามออกไป จากนั้นเขาก็เดินไปที่โต๊ะที่วีนัสนั่งอยู่ โดยมีผู้ชายอีกสองคนที่เข้ามาเกาะแกะเธอนั่งอยู่ในขณะนั้นด้วย พวกคุณปล่อยมือจากแฟนผมเดี๋ยวนี้ มีแฟนแล้วก็ไม่บอก นึกว่ามาคนเดียวซะอีก น่าเสียดาย พูดจบพวกเขาก็เดินจากไป จองมินหันมามองหญิงสาวที่ตนพึงพอใจและส่ายหน้า ดูสภาพเขาสิ เมาจนจะประคองสติไม่อยู่ ดื่มไม่เป็นแล้วยังจะลิดื่ม วีนัสลุกขึ้นยืนโงนเงนตรงหน้าเขา ใครบอกนายว่าฉันเมา ฉันยังดื่มได้อีกเยอะ อีกอย่างฉันจะเมาหรือไม่เมา มันก็เป็นเรื่องของฉัน นายมาเกี่ยวอะไรด้วยฮะ ออกไปห่างๆเลย ไม่รู้หรือไงว่าฉันเบื่อและเกลียดขี้หน้านายจะตายอยู่แล้ว เธอพูดพร้อมกับผลักเขาด้วยแรงทั้งหมดที่เธอมีอยู่ในขณะนั้น แต่มันกลับกลายเป็นว่าเธอตกอยู่ในวงแขนแข็งแรงของเขาแทน จากนั้นเขาก็ทั้งดึงทั้งโอบร่างบางออกไปขึ้นรถที่พี่ยองซูเอามาจอดรอ จองมินพาตัวเธอขึ้นไปนั่งบนรถก่อนที่เขาจะตามขึ้นไปนั่งข้างตัวเธอ วีนัสโวยวายเสียงดังใส่เขา นายจะพาฉันที่ไหน ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นจะจัดการนายให้สาสมเลย คุณจัดการตัวเองให้รอดซะก่อนเถอะ เมาจนพูดจาไม่รู้เรื่อง จะเอาแรงที่ไหนมาจัดการผม พูดจบเขาก็หันไปมองว่าทำไมเสียงของเธอถึงเงียบไปที่แท้ก็หลับไปแล้วนั่นเองเขาเอามือไปปัดผมที่หล่นลงมาปลกที่หน้าผากของเธอยองซูจะโงกหน้าเข้ามาถามจองมิน ทีนี้จะเอายังไงหลับไปซะละ เขาใช้ความคิดอยู่สักครู่ก็ตัดสินใจบอกกลับไปว่า กลับไปที่โรงแรมก่อนละกัน นายอย่าบอกนะว่าจะเอาเธอไปที่ห้องของนาย นักข่าวเยอะแยะไปหมดนายคิดจะทำอะไรของนายกันแน่ จองมินไม่สนใจคำเตือนของอีกฝ่าย และยังคงดึงดันที่จะเอาหญิงสาวขึ้นไปบนห้องพักด้วยอีกทั้งยังขอความร่วมมือจากพี่ยองโซ แล้วพี่จะให้ผมทำยังไงจะให้ทิ้งเธอไว้ที่นี่เลยเหรอ เมื่อกี้ถ้าผมเข้าไปช่วยไว้ไม่ทันคงโดนไอ้สองคนนั่นลากพาขึ้นสวรรค์ไปแล้ว มาถึงขั้นนี้แล้วพี่ก็ช่วยกันหน่อยละกันคือซะว่าเห็นแก่พี่หญิงคนหนึ่งยองซูถอนหายใจเออ ดีนายทำแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลย แล้วอย่าลืมเตือนตัวเองด้วยก็แล้วกันว่าคุณวีเขาไม่ใช่ผู้หญิงที่เสือผู้หญิงอย่างนายควรจะเข้าไปยุ่งเข้าใจไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวฉันจะช่วยกันนักข่าวไว้ให้ก็แล้วกัน ส่วนนายก็พาเธอขึ้นไปตรงทางที่เราออกมาเมื่อตอนเย็นขอบคุณครับพี่ยองซู จองมินยิ้มอย่างพึงพอใจหลังจากนั้นเขาก็พาวีนัสขึ้นไปบนห้องพักของเขา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขและกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ